พอกินจน
บักทองคำ เอ้า บักคำผานว้าย <laughs> ทองคำไม่เห็นบักคำผานบ่นะกัน มันออกมาแล้ว บักหลากินหยัง
ซื้อแต่ละเออ
กินดาไก่บ่ลูก อ้าว เอ้ยดาไก่อย่ามากวนนะคำผานเอ้ยกูจะกินดาไก่ ข้าบคอมึงสิเด้อ เอาล่ะ เอาอีก เอาอีกจังได ของคนเด้นี่มันของแมว บักหลาคือกินนั่นปลาทูตัวหนึ่งแล้ว เอออย่าอย่ากัดพิษไหมล่ะอย่าแซ่บปานนั้น
หมดแล้ว
หมดแล้วเอ้ยอีแม่บ่ฮู้จักความเว้ยมื้อรุ่นเอาดากไก่เด้อมาให้บักหลาอย่าเอาปลาทูมาเด้อสั่งกะมันคาคอวะ นี่เห็นบ่แต่ดูก
กินกุ้งคือยังคือแมว
เอาเลียลูกเลียห้ามกัดเด้อ